ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เคไหม
ชาลีไม่อยู่
บิกินี่
เอาไหม
บิกินี่ you know you know you know บิกินี่
I I ลืม อะไร
I ลืม I ลืม
ลืมไปแล้ว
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 ว่าบิกินี่คืออะไร
คามินลืม
This week กามิน this week seven
โอ้ยน้องมันต้องแบบ
you can book
แล้วก็จะเป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์แบบ สวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันอังคาร
กามิน very sexy please
กามินน้องกามิน very sexy น้องกามินสวัสดีวันอะไรดี
สวัสดีวันศุกร์สวัสดีวันศุกร์ขอให้มีความสุขใจ
เจเปิ้ลสีชมพูไปแล้วอ่ะ
เรามีแปดมันก็เกินนะดิ
วันอะไรเดีย
ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ บ้านนี้ก็สามใบเถาเลยจ้ะสามสาว
ของตูเนาะสวัสดีวันพุธโดนทุบแน่
เพื่อนบอกว่า
เพราะว่าตูนเป็นคนหาชื่อมันต้องโดน
เพื่อนบอกว่าถามแฟนเขายัง
ไม่ให้เขาไปไม่ให้ไป
ไม่ได้ยินแน็กไม่อยู่ไงแน็ก
ชาลีไม่ไปค่ะ
ก็ถ้าอยู่เราจะพูดเหรอ
แน็กไม่รู้แน็กไม่รู้
ชาลีไม่ได้ยินหรอก
จะเป็นแก๊งสาวสาวสาวเพื่อนเพื่อนๆโอเคไหม
เราถามเพื่อนดีกว่าโอเคไหม
อ๋อสวัสดีวันพระ
ครบเลิศเลิศครบครบ
ใครวันพระดี
ป้าป้าเอง
พอถึงวัน
ป้าป้าได้ป้ารับป้ารับจบ
พอถึงวันไปทะเลนะ
อุ้ยเราคนบอกโอเค
ไม่ติดต่อแน็กกามินไม่ได้แบบว่า พอถึงวันไปทะเล เพราะว่าจริง ๆ ชาลีก็ไม่ได้อยู่แถวนี้เลย แต่ว่าวันไปทะเลแบบว่า ทุกคนแบบเฮ้ยใครติดต่อ ชาลีกามินได้ไหม
นะทุกคนนะคะเอ้ยตัวทำไมตัวสั่นอ่ะ
เปล่า
โดนเดี๋ยวโดนทุบหลัง
หรือเปล่า
ดูหนาวหนาวร้อนร้อนๆแปลก
ทุกคนบอกว่าโอเค go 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 go
น่ารักน่ารัก
ทำไมดูเราทุกคนกลัวชาลีกันมากเลย
เออทำไมอ่ะ
กลัวเหรอแตงกลัวเหรอ
ๆเขาเขา
กลัวกลัวจนตัวสั่น
กลัวไหมน้องกามินกลัวไหม
กลัวชาลีไหม
น่ากลัว
แม่บ้านใจกล้า
เราอย่าไปหยองนะคะ
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ชื่อเขา
เขาแอบดูเราในไลน์อ่ะ
อ๋อ
ยิ้มยิ้มยิ้มมุมปากยิ้มอย่างนี้
눈빛, 눈빛을 보았어요.
เห็นเห็นสายตา
เจอแน่เจอแน่
สายตาพี่คาดปูไม่เกี่ยวนะ
ไอตูนเริ่ม
แผนการจะสำเร็จหรือไม่
ครั้งที่แล้วอ่ะเตรียมถุงนี้ไปได้ใส่ไหม
ครั้งที่แล้วตุนเตรียมไปสามสิบชุด
เฮ้ยไม่พูดเล่น รอบที่แล้วเตรียมตัวเกินสามสิบ
จริงวะเนี่ย
จริงเหรอ
เตรียมเตรียมไปเยอะจริง
ไม่วันนั้นอะไม่ไม่มีเวลาจัดกระเป๋า ก็เลยแบบว่า
โกยโกย
โยนทุกอย่างที่มีใส่กระสอบแล้วส่งประมาณสองกระสอบมั้ง
แล้วมีมีให้เลือกเยอะมาก
ไม่รู้ไปเลยสองกระสอบแล้วบอกว่า
บิกินี่ตูนอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
저는 지금 비키니 못 입어요. 살쪄서.
อ๋อชาลีก็เอาใส่ตะกร้าไปใช่ไหม
อ้วนขึ้นใส่บิกินี่ไม่ได้
ไม่เซ็กซี่กามิน
เซ็กซี่ไม่อ้วนพูดไม่ได้กูยังใส่ได้
เจ๊ปูอะเจ๊ปูเกิดสุดอะค่ะ
เจ๊ปูนี่ จะบอกว่ารูปเจ๊ปูนะอย่างกับ เอฟ เอฟ เอ็ม เดี๋ยวเปิดให้ดู
ใช่สวยมาก
วันนั้นเจ๊ปูสวยมากเอาเจ๊ปูเข้าเข้า
เดี๋ยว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 หาเปิดก่อน
นะคะ
วันนั้นก็ชุดสีดำเลยนะใช่ไหม
สวยขนาด
เจ๊ปูเปลี่ยนไปกี่กี่ชุดสี่ชุด
แค่สามสี่ชุดเองเบา
근데 근데 여기에 두리안 있잖아요.
ตอนนี้มีดุลทุเรียนอยู่ในท้อง
ลูกเลยกินกินทุเรียนนะเดี๋ยวไปเอาออก
일 킬로그램 두리안, 일 킬로그램, 일 킬로그램.
ไปเอาออกก่อนทุเรียน
อร่อยมาก
미나니 두리안, 아니 망고.
เพื่อนๆ ดู F S F M
ไหนคะเอาลูกใหญ่ด้วยเจ๊เปิ้ลเจ๊เปิ้ลลูกใหญ่ด้วย
เจ๊ปูร่างทองเจ๊ปูร่างทองเจ๊ปูร่างทองค่ะ
어저께 그 뭐지 아우라 아우라 사, 찍은 사진
โอเคโอเคโอเค
보내
เปิดผับหน่อยค่ะ จะหลับแล้ว
คนบอกว่า 받았거든요. 근데 사진 넘기다가 뽀 언니 나와가지고 깜짝 놀랐어요.
เพลงค่ะดีเจ
เหมือนเมื่อวานนะคะได้พี่ปูส่งรูปแบบว่าทั้งไฟล์ไฟล์ทั้งหมดที่ถ่ายของออร่าค่ะ ให้กามินแล้วกามินก็เลื่อนอยู่ดีๆเจอพี่ปูก็ตกใจ
아니 파일 통째로 보내줬는데 그 뽀 언니 파일까지 통째로 보내주신 거예요.
เพราะแบบมีไฟล์รูปของพี่ปูอะมาด้วยทั้งหมดเลย
제, 제 핸드폰에 뽀 언니
ชอบอ่ะ
뽀 언니 파일 전체가 있어요.
มีรูปทั้งหมดของพี่ปูอยู่ในโทรศัพท์
ดาราท่านหนึ่ง
เดี๋ยว
ดาราท่านหนึ่ง
아니, 아니 제 사진인 줄 알고 막 보다가 어어 어.
ตอนแรกนึกว่าเป็นรูปตัวเองค่ะ เลื่อนอยู่ดีๆแล้วก็โอ้
근데 하나가 아니라 파일 아 뭐지 계속 나오길래 왜, 어, 나는 언제 나오지 했는데
ไม่ใช่แค่รูปเดียวด้วยนะคะ เลื่อนไปกำลังหาว่าตัวเองจะออกมาเมื่อไหร่ ไม่มีค่ะ เป็นของพี่ปูหมดเลย
씨이오 mistake 씨이오 mistake 싼 싼.
คนบอกว่าให้ให้เต้นหน่อยเขาบอกว่า
อ่ะเต้นหน่อยค่ะเพื่อน
ไปเต้นเมียวหน่อยขายของก่อน
อะไรคะ
อ่ะเบลเบลเปิดตะกร้า
นี่ ลูกค้าบอกว่า
ไอเนี่ย
เดี๋ยวป้าป้าช่วยเต้นหน่อยลูกค้า
ไม่เอาไม่เอาลูกค้าเลยตอนนี้รับก่อนรับก่อน
ขายทุกวัน
เฮ้ย
นี่ที่ขายให้เจ๊ปุ๋ยเหรอตัดสิ
ดูดูล้อเลียนเสียงผม เฮ้ยหนูขอขายก่อน
ไอ้บ้านเราอยู่
เฮ้ย อะไรของเราเรียน
แม่
โอเคโอเค follow ชาลีอ่ะ
ฟังก่อนดีๆไปเพลงก่อนขายของจริงจัง
อ่ะจริงจริงจริง
ไหนเนี่ย
กามินาเกนกามินาเกน
ก็เอาเอาเอาจริงจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แน่
กามินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดนะผมพูดนะผมพูดนะ
ผมจะบอกให้นะ
ผมก็ต้องไปนะ
อร่อย
อร่อย
ของก็ดีจริงอันเนี้ย
ก็ก็จะนะ
ทีนี้พูดตามได้ชัด
ก็จะตามได้
มาอันนี้อร่อยจริง
มามาอร่อยจริง
ไอ้แต่นี่อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงอันนี้กามินก็ชอบอันนี้อร่อยจริง แต่กะปิอันอื่นกามินไม่ได้ชอบ
찰리의 목소리 진짜 특이하고 따라하고 싶은데 못 따라하겠어요.
เสียงพี่แน็กก็คือมีเอกลักษณ์มากเขาอยากทำตามแต่ทำไม่ได้
ไอ้ที่ตามตามเมื่อกี้ก็ได้อยู่
กระโดด
มาวันนี้อ่ะวันนี้คือเจ๊บอกให้เขาส่งมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มันไม่เหลือแล้ว
มันไม่เหลือ
หมดแล้วเหรอ อยู่ในห้อง
ไม่เหลือแล้ว หมดจริง
ไม่เหลือแล้ว
โอ้ยอลิฟอลิฟใครได้ไปเอาในตู้เย็นห้องห้องห้องไหนวะ
ห้องกระจก
คาเฟ่
มีอยู่
ตู้เย็นห้องคาเฟ่อันนี้เอาที่กุ้งปลาหวานกินอยู่อันเดียว
ส่งมาให้เยอะๆค่ะ เขาชอบมาก
เขารีวิวให้เกือบทุกวันค่ะมาพร้อมมะม่วงเลยนะคะ
ไอเนี่ยมันมีคนกินได้จริงว่าอร่อย เนี่ยคุณดูดิ
아, 찰리 저 아니 하루에 한 번씩
ตอนแรกอะผมนึกว่ามันเป็นกระเทียมผมเลยไม่กิน แต่ว่าสรุป
แหวกเลยใช่ไหมแหวกหนีเลยใช่ไหม
สามเก้าเก้าครับ
อืม
สามกระปุกสามเก้าเก้า
สามกระปุกสามเก้าเก้าได้สามรสชาติเลย
อันนี้อันนี้กามินกินจริงๆ นี่ you can you eat
가민 찌찌 아니 쳐.
แต่ว่าอันอื่นกามินไม่ชอบอันที่พวกกะปิแต่ว่าถ้าใครชอบกะปิเนี่ยชอบเลยเพราะโคตรเหม็นเลยกะปิอ่ะ ไม่ก็คือมันเข้มข้นมาก
อันนี้อร่อยค่ะ
อันนี้ต้องถามต้องถามคนที่กินจริง ๆ ว่ามันเป็นไงเดี๋ยวผมแกะกระปุกกระปุกใหม่ให้ฟัง
นี่
อ่ามีอันที่ผมอ่ะเออ
อร่อย
เฮ้ยคือไออันอันเนี้ยจะบอก
ยอดอร่อย
อ่ะถ้าใครชอบกะปิอ่ะเกือบแล้วกูเกือบตายแล้วยิ่งกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีอยู่
เราดูกุ้งดิเนี่ยของเจ๊ปูเอามาให้
พี่ซัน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 ขอดูหน่อย คุณดู อันนี้คือแกะใหม่จริง
ทุกคนนึกว่าของเจ๊ปู
ๆ อุ้ยโอ้โหกระเด็นไปติดจอดูดิ
จริง กระเด็นติดจอเลย
ดู ผมนึกว่าเชฟเปิ้ลเช็ดหน้าให้ผม
อร่อยอ่ะ
ดูดิ ดูดูดูอ่ะขอคอมเมนต์ให้น่าเชื่อถือ คอมเมนต์ให้น่าเชื่อถือว่าว่า
ทั้งบ่อเลย
ว่ามันอย่างนี้จริงๆไหมดูดิ
โอ้ โอ้
ดูดิ
แพเลยอ่ะ
ใช่กุ้งเป็นแพเลยเนาะ
ถ้ากุ้งเยอะขนาดนี้ตกอันเท่าไหร่พี่เบลไม่แพง
ร้อยยี่สิบไง
อันนี้สองร้อยสามสิบโมสามเก้าเก้า
ไม่เดี๋ยวรอคูปองก่อน
เอาแล้วคูปองก่อน
กำลังโทรไปขอคูปองจาก TikTok หน่อย
มันจะมาทันมะม่วงหมดไหม
มีคนมาช่วยยืนยันว่ามันอร่อยจริง
แต่ม่วงม่วงมีแค่นี้เหรอ
ไอ้ไอ้เบสไอ้แอร์ตอนนั้นเปิดเบานะทำไมไม่มีลมใครใครไปเพิ่มมาไหมเนี่ย อุณหภูมิไหนต้องสิบหกนะเว้ย
เดี๋ยวผมปิดให้ ผมว่าปรับไปยี่สิบห้าแล้ว
ชัวร์เลยมีคนปรับร้อน
เปิดไหน
เปิดสิบหกดิอันนู้นตัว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 นู้น
ให้ซื้อแค่สิบนาทีนะครับ
อะไรนี่ตัวนู้นอย่างเดียวลิตัวนู้นอย่างเดียว
เหรอ
ตัวนู้นตัวนู้นอย่างเดียว
อันนี้ผมไปปิดมัน
ไม่ปิดปิดเปิดตัวนู้นอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่เป็นไรแล้วปิดเร็วเกินไหมเนี่ย ไม่เป็นไร
อร่อยจริง
เฮ้ยแต่เนี้ยอร่อย
อร่อยทุกรสเลยจริงๆ
ไม่คือถ้าถ้ารสกะปิอ่ะผมบอกให้เลยมันเข้มข้นแบบโคตรกะปิ
มันแบบมันมันมันไม่เหม็นอ่ะ
แต่คือผมบอกให้เลยอันเนี้ยอร่อยสุด แป๊บนึงไอ้ไอ้นี่นี่คืออร่อยสุดนี่คืออร่อยสุดกับทุกคนมาหรือไม่
ไม่พี่ว่า
ชอบใช่ชอบกะปิหวาน
อันเนี้ยสุดยอด
อร่อยปะ
ใช่พวกเจชอบอย่างเงี้ย
ชอบกะปิ
พริกเกลือกะปิอร่อยมาก
ชอบชอบตัวนี้ที่มันกุ้งเยอะๆ
ขอเรียกหมด
ชอบกระปุกแดง
กะปิอร่อย
ใช่
อยู่ตรงนู้นนะ
อันนี้อันนี้มันเป็นน้ำปลาหวานสำหรับคนที่ไม่ชอบกะปิไง
ถ้าใครชอบหวานหวาน
แดงหวานหวานกะปิ
กระปุกแดงอ่ะกุ้งเยอะมาก อืมกระปุกแดงอร่อยแล้วนะคะ
ใช่
จริงๆอร่อยทุกแบบ
กุ้งเยอะมาก
ชอบอันเนี้ยมันแบบแห้งแล้วมันแบบนัว ปีกอร่อย
เก็บได้นานกว่าหกเดือนด้วย
กุ้งเยอะมาก
เพื่อนๆรีบไปซื้อแมวเลียนะแมวเลียขายดีมากแล้วก็ถูกมากๆแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ถูกก็คืออาหารกระเป๋าหมาแมวอะค่ะมันมันโหลละสองร้อยเก้าสิบเจ็ดตกอะไรยี่สิบสี่บาทอันเนี้ยในคอมเมนต์ว่าต้องซื้อจริงๆเราแบ่งให้หมากินได้แบบหลายมื้อ
ผมอธิบายอีกทีนึงต้องบอกว่า ไออันกะปิเนี่ย ขอขอคนที่พิมพ์ไปแล้วกันตัวผมผมรู้สึกว่าน้ำปลาหวานอร่อยสุดแต่ว่าคือตัวกะปิใครที่ชอบกินกะปิคือบอกว่าอร่อยมากเพราะว่ามัน
กระปุกแดงกุ้งมันเยอะมาก
มัน
ชอบ
นี่กะปิหวาน
มันเน้นกุ้งอ่ะ
กะปิหวานเราแยกกันอยู่กับ
มันเข้มข้นมาก
อันนี้สุดยอด
เออ
แต่ว่าเหมือนรวมสองอันไว้
อันนั้นคือเหมือนเหมือนแค่แต่แต่นั้นมีรสเผ็ดหน่อยๆอร่อยมาก
อ่ะสุกัสมันไอ้ชอบกระปุกแดงมันเอาแบบผลไม้แล้วเอาไปคลุกกับน้องแน็กเป็นเหมือนแบบยำอ่ะ
เหมือนที่ขายตามร้านเลย
แล้วก็บีบน้ำปลาหน่อยมั้ย
แต่อันนี้ขอใครยืนยันใครสั่งไปอ่ะว่ากุ้งมันเยอะมันเยอะเกินราคาบอกว่าถ้ามันร้อยกว่าบาทอ่ะคุณไปหาซื้อเจ้าอื่นอ่ะมันผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันมันไม่ได้ได้ กุ้งเยอะขนาดเนี้ย
กระปุกแดงกุ้งเยอะมาก
ดูดิ
ทั้งบ่อ
อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยอันนี้คือนังเนี่ย
ยังเลย
เอาถ้วยเหลือไปดิอันที่มันเหลือๆ
เราเล่นเรา
แต่อร่อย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 จริง
มีตะกร้าง
านเจ๊เนี่ย ได้เงินเมื่อไหร่
เอออยุธยาอยุธยากับพัทยาตัวยิกเลย
มีนี่ด้วย
เป็นหนูเมื่อไหร่ได้
มีนี่ด้วย
ไอ้พูดอย่างนี้ได้ไงล่ะไลฟ์อยู่ เจ๊ก็นี่ทำงานผ่านไลฟ์เลยเหรอเนี่ย
งานเร่งด่วนไฟไหม
ส่งไปแล้ว
เฮ้ยแต่มันอร่อย
รับหนึ่งไง รับหนึ่งมาส่งแล้วงานแล้วที่กามินเต้น
เนี่ยเจ๊ไม่ดูลายกลุ่มอ่ะ เจ๊ไม่ดูลายกลุ่มอ่ะ
แย่มากนะ แย่มากเลยนะ
พาลูกไปเที่ยว
ผมเนี่ยตั้งใจทำงานมากเลยพวกกับพี่แตมอ่ะดูดิผมส่งงานก่อน เจ๊บอกส่งช้า
เฮ้ยมันว่าเจ๊ออกไลฟ์เลยอะ
ก็เจ๊ทวงมันผ่านไลฟ์มึงก็ว่าผ่านไลฟ์ดิ
เนี่ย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 
อ่า
กูยังดูเลย น่ารักมากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้กามินดูดับหนึ่งเลย ดูมาส่งเนี่ย
กูไม่น่าพลาดทวงผ่านไลฟ์โดนตอกจับ
จะปูพลาดแล้ว
อร่อยจริง
อันนี้นะ กินกับข้าวเหนียวยังอร่อยเลยอ่ะ
เจ๊
อร่อยอร่อย
ขนาดที่นะมันจะแกล้งผมขับรถข้างหน้าผมอ่ะผมยังไม่รู้สึกลูกตาเลยเจ๊ลงผ่านอะไรผมไม่รู้สึกนะ
กินกับทุเรียนได้ไหมผมกินได้กับทุกอย่างนะที่มันอร่อยอ่ะ
จะลอง จะลองไหม
กุ้งมันเยอะจริงๆนะ
แต่กุ้งมันเยอะกุ้งมันเยอะโหดมาก มีใครซื้อบ้างไหมพี่เบลเนี่ยวันเนี้ยแต่บอกเลยว่ามันคุ้มมากมันอร่อยร้อยกว่าบาทเนี่ยคือบอกเลยว่าโคตรอร่อย
โคตรอร่อยเลย
ไม่แล้วบางบางบางเจ้าเขาจะเป็นกระปุกแบบยาวๆขึ้นไปแล้วเล็กๆ
ใช่ไหม
มันมันตักยากพี่กระปุก
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ